ผจญภัยไปพร้อมกับ Freehike แคมปิ้งเก้าอี้ พับได้ พกพาสะดวก และทนทานสำหรับการผจญภัยที่ไม่มีข้อจำกัด สวัสดีค่ะ แนะนำอุปกรณ์สำหรับแคมปิ้งที่อบอุ่นค่ะ Freehike แคมปิ้งเก้าอี้ น่าสนใจด้วยวัสดุทนทานและรูปลักษณ์ที่สะดวกในการพกพา พับได้เร็วและมีช่องเก็บของต่างๆ ทำให้เป็นเพื่อนพกพาที่สมบูรณ์สำหรับกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแคมป์ ตกปลา หรือปาร์ตี้กลางแจ้ง ด้วยลดราคาพิเศษเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พาท่านไปเหยียบเส้นทางการผจญภัยด้วย Freehike แคมปิ้งเก้าอี้ เพื่อความสะดวกในการพกพา ก้าวเข้าสู่การผจญภัยโดยไม่มีข้อจำกัดด้วยเก้าอี้สำหรับแคมปิ้งที่พับได้ของเรา น้ำหนักเบาพกพาสะดวก ที่หลังของคุณจะไม่รู้สึกหนักด้วยโครงสร้างอลูมิเนียมที่เบาสบาย ความทนทานและความสะดวกสบาย พักผ่อนให้สบายใจกับเก้าอี้ปิคนิคที่มาพร้อมกระเป๋าจัดเก็บและความคงทนทานในการรับน้ำหนัก ปลุกความตื่นตาตื่นใจ ด้วยราคาพิเศษเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่านสามารถตื่นตาตื่นใจและเตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยทั้งหลาย ผลิตภัณฑ์ของเรา มีขนาด ห้าสิบห้าคูณห้าสิบห้าคูณเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร